มาเช่ารถขับครับผมนี่ มาเลือกรุ่นรถนะครับอยากได้รุ่นไหน
อะไรไหนครับ
เมื่อกี้เราจองกันไหนมาเนี่ย
คิดว่าเป็น C1 นะครับ ขับรถในวันที่ หิมะโปรยปราย เบาๆ เป็นไงครับนักเดินทาง
ตื่นเต้นฮะครั้งแรก
เฮ้ยสบายขับรถนั่นล่ะ
ครั้งแรกก็เจอสโนว์เลยฮะ
เอ้ยสบายสบาย
ตั้งใจมากครับเพราะว่าเป็นการขับรถครั้งแรกที่มีหิมะตกด้วยครับ หิมะเม็ดใหญ่แล้วครับ
In 700 meters, turn right.
ครับเรากำลังเดินทางวัดยามาเดระ นะครับนี่ดูเราเดินทางไป ท่ามกลางหิมะที่กำลังร่วง ลงมาหัวเรา ดูทางนู้นนะครับ นะตอนแรกเราว่าเราจะไม่เจอหิมะ ไปไปมา หิมะ อย่างหนา ตรงนี้ก็มีที่จอดรถ
จอดรถอันนี้ก็ได้300เอง จะย้ายรถมาไหม โอเคครับวันนี้คุณวชิ อยากเจอหิมะ มาที่วัดยามาเดระ ลองไปครับว่าวัดยามาเดระ 1,009 ไป
ขึ้นโชว์หมอกนะครับบันไดที่จะขึ้นไปที่วัดนะครับข้างบนจะมีทั้งหมด 1,015 ขั้นนะครับเรามาดูกันว่าข้างบนจะเป็นยังไงครับ
ทางนี้เหรอ
ครับ
อยู่ทางนู้น
นี่เขาเดินไปทางนี้กันเนี่ย
ทางนี้เหรอป๊า
นะครับแผนที่วัดที่เราจะไปวันนี้ ดูซิเราจะเดินถึงไหน เพราะหิมะตก โอเคซื้อ ticket ครับเพื่อเข้าไปชมวัดข้างบนนะครับ
すみません。
นี่บรรยากาศ ก็ สวยนะครับ สวยไปอีกแบบ แม้ไม่มีแสงแดด แต่วันนี้เรามีหิมะ นู่นครับ เราก็ไปข้างบนนู่น เสียค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
300 เยนครับ
คนละ300 เยน
75 บาท
อ้าวตรงนี้มีลิงด้วยเหรอ ขึ้นไปต่อครับ ยังไม่สุดครับ
ยังไม่สุดอะไร ยังไม่ถึง100ขั้นเลยวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นู่นไงครับ สวยไหม โอเค
ฮะ
ไหวไหมครับคุณชติกา
ศรัทธาแรงกล้าครับไหวแค่ไหนก็ต้องไป เหงื่อแตก ฟ้า ฟ้า ดูมอสดิ
อย่ายังไม่สบาย
มาดูดิมันพุยเลย
โอ้โห
มาดูมาดู
มีหิมะครับ
ฟ้า มันเบามากเลย บ้านี่ก็เพิ่งเคยจับมันเหมือนกัน
โอ้ ถ้าเล่นสกีได้นะ
ว้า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 ดูดิ มาถ่ายตรงนี้นะ เอายัง
อะไร
มาดูดิ มันเบามากเลย
ขาวหมดครับ เรามาถึงจุดชมวิวแล้วครับ เจออะไรไหมครับ โอ้โห ขาวหมดเลยครับ
หิมะตก หิมะ
ไหนซูมเข้าไปสิหลังคาบ้านเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ตอนนี้หิมะกำลังตกอยู่นะ
Yamadera Temple วันนี้หิมะตกมาก ไปดูหิมะกัน นี่เรากำลังลงแล้ว เมื่อกี้เขามีความพยายามในการขึ้นมาไหว้พระข้างบนนี้ เขามาขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้ว 1,000 ขั้น
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เตรียมตัวออกเดินทางไปที่ Zaofox นะครับ ไปดูสุนัขจิ้งจอกกันครับผม เอาละครับเช้าอีกวันหนึ่งแล้วครับ เราไปเอารถกันครับ เราฝากรถไว้ที่ออโต้ ที่จอดรถออโต้ ดูเรียบข้างนอกหิมะระวังข้างหลังครับ
ปุยนุ่น
ありがとうございます。サインで。使わないナンバーに。
โอ้ คนสบายขับรถไปเมียเดินตากหิมะไป ดีจริงๆ
โอ้ยสลับไป นะ
เช้านี้ขับรถอีกแล้ว วันนี้ไปเที่ยวไหนครับ
ขับรถ ไปดูหมาป่า ดูหมาป่าดูมาดิโอ้โหวิวขาวสวยเลย
ได้ จะเปิดให้ดู ว้า
Keep right at the fork.
ขึ้นทางด่วนกันได้ด้วย
ขึ้นทางด่วนแล้วครับเพราะเรามีบัตร ETC แล้วเราไปทางไหนต่อ
ไปทางซ้ายครับ โอเค เสร็จ
มาดูสุนัขจิ้งจอกครับผม นี่ทางเข้าไปสู่สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก นอนนอนนอนโอ้ตัวนู้นสีดำ นี่บรรยากาศครับ นี่มีสีดำด้วย นี่ หมาจิ้งจอกกล เลือกช็อปเลยครับ อยากได้ตัวไหนครับ นี่ สีดำครับ ตัวกลางครับ หรือตัวนี้ดีครับ ไม่สบายป่ะลูก
ทำไมดูน่าสงสารจังอ่ะ
กัดกันแน่เลยเนี่ย ข้างบนก็มีครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวนี้หลบหนาวกันหมด นี่ฮะ นอนเต็มไปหมดเลย นอนแบบว่าไม่หันหน้ามาให้ดูด้วย
เราต้องเข้าไปข้างใน อันนี้ก็คือทางมาข้างใน
นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศ ตากล้องกำลังถ่ายน้องหมาอยู่ น้องหมาให้เห็นหน้าด้วย บีขี้เกียจเหรอ
เก่งจัง เก่งที่หนึ่ง
จ๊ะ ว่าไงจ๊ะ อ้าว คุณมาเดินดมแล้วคุณก็ไปคืออะไร ออกนอกดีกว่า กลิ่นเขา
นี่ป๊าป๊าไอตัวนั้นตัวขนฟูมากเลย
กลิ่นเขาไปเราออกนอกกัน
ว้าว
จบภารกิจ zaofox ครับ นี่เห็นไหมฮะ เราได้ fox กลับบ้าน 5 ตัวครับ นี่ บรรยากาศอย่างเงี้ยครับ มือแข็งแล้วครับ ไปครับไป หลังจากที่เราชมสุนัขจิ้งจอกกันแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือทะเลสาบอินาวะชิโระนะครับ ซึ่งจะเป็นทะเลสาบที่สวยมากนะครับ แต่ระหว่างทางนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนไปนะครับ แล้วก็ทานข้าวกันที่ทางด่วนก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ชมวิวสองข้างทางกันก่อนนะครับ
ห้องน้ำตรงทางด่วนนะครับ อย่างดีครับ นะมีอ่างเด็กด้วย พักกด น้ำดื่มได้นะครับ ที่ทางด่วนมีให้คุณเลือกสรร เยอะเลยครับ อยากกดอะไรฮะ มาเราไปดูข้าวต่อ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วครับ หาข้าวกินกัน โอ้ยเข้าข้างในดีกว่าอุ่น
มื้อกลางวันครับ หลังจากไปหาน้องหมาจิ้งจอกมา จุดๆโอ้ ชามใหญ่เบ้อเร่อเลย
ถูกด้วย
คนขับรถ
เราแวะสวนครับผม มาดูเป็ด
ทะเลสาบอินาวะชิโระนะครับ เขาว่ากันว่านะฮะ เป็นทะเลสาบแห่งกระจกสวรรค์1ใน4ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ เป็นทะเลสาบที่ตั้งอยู่ตรงกลางของฟูกุชิมะนะครับ เกิดจากการระเบิดภูเขาไฟทำให้มีลักษณะของธาตุที่เป็นกรดจน สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ส่งผลให้น้ำใสจนได้รับขนานนามว่าทะเลสาบแห่งกระจก เรามาเก็บภาพบรรยากาศเป็นที่ระลึกก่อนที่เราจะออกเดินทางไปที่ต่อไปกันครับ
ตอนนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้าน OUCHI Ouchi Village Oh no! ออกเสียงไม่ถูก
เป็นหมู่บ้านเก่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังคาเขายังมีหิมะอยู่ไหมอันนี้บรรยากาศ
หมู่บ้านเก่าอยู่แล้วแหละ หมู่บ้านแมว
ครับ ตอนนี้ก็ผมมาถึงประมาณเกือบ5 โมง ทางเข้ามาก็ โค้งเยอะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในหมู่บ้านกันนะครับ นี่ บ้าน นี่ แผนที่หมู่บ้าน โอ้ยดูละน้ำ อย่างใส หิมะเริ่มตกอีกแล้วครับ เห็นไหม มีไปโนรูปตรงนี้ก่อน อ้าวเจอร้านที่เปิดแล้วครับ ก็มาถึงเย็นเกินครับ ร้านปิดเกือบหมด บรรยากาศเลย เงียบเหงานิดนึง เรามาดูมุมหมู่บ้านด้านบนนะครับ นี่ ครับ ไหน
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้าย ของวันนะครับ
Please turn right.
เดี๋ยวเราขับรถกลับที่พักก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Turn right.